อ่ะทักทายสบายดีนะเมื่อนี้ก็มาส่งน้องชายเพิ่นสิไปไทยนะวันนี้ บ่เห็นคำ
ยินดี
<laughs> เออ
ไปได้เหรอ
ไปไทย
อืม
อัน เฮ้ยมันสิไปกะ เมื่อก่อนเบิ่งเงินก็เด้อ
สองสามพันบ่เป็นไง
อ๋อเงินบาทนะ มีอยู่หกสิบบาทเอ้า
หกสิบบาท
<laughs> เออค่ารถ
เออ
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 ให้มันหอดกรุงเทพได้สิ
แล้วใช้อยู่นี่ก็มีอีกนี่
เอา
นี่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  ร้อยบาทพูนี่ อ้าวผูกอยู่น้ำรถน้ำล่างนี่แหละ <laughs> เอา
เบิ่งเอาหน่อยกูว่า
เออให้ค่ารถนี่
เงินค่ารถกะโก้
เออ
แกเอาเที่ยวอะนะ
บอ อ่ามาส่งบ่เห็นแล้วนะบ่เห็นสิขับไปผู้แหละไปไทยผู้แหละ แล้วก็นี่ก็น้องสาวเพิ่นสิเมื่อเมื่อบานน้ำเพิ่นสิอยากไปลินปลาน้ำเพิ่นวะ
ไปนอนป่าไปนอนป่า
อืม มาส่งอยู่คิวรถนี่นะคิวรถสวรรณเขต
ซื้อ มองซื้อตัวถือพอได้มันลงงงัก
อืม
บอกให้เขาไปซื้อนี่นี่มันอยู่คลองไปทางบุญ
คือกันนั่นแหละเขาก็แนะนำให้เข้าไปแล้วก็ นะส่วนเอ๋ยกับน้องนี่พากันนั่งทางหลังเมารถ แม่ไปใช่ละแม่นะ ผู้มาละ อ่ะวันนี้เราสิเข้าตลาดสวรรค์ก่อนนะ ใช่ ทางเข้าออก
เดิน
ออกไปก็ได้บ่
ได้ เดินเบิ้งสิเอินทำมา
ถามมา
เห็น เห็น ซื้อตัวหล่นละ ซื้อละรถสิปึก
มาจอดรถอยู่ นี่แล้วก็ย่างเข้าตลาดเอา
เป็นแผล
ไปพากันเข้าตลาดก่อน
มาไกลนะ
อืม เอาบ่เสือนะ
เอา
เสือยัง
ยังหน่อยอยู่
อืมลาก็อยากล้างหน้าบ่ <laughs>
แจงขาแล้ว อ้อยขาแล้ว
มานี่เขาก็ซื้อซีนหมูมากินมื้อแลง พอดีน้องสาวซื้อเมื่อบานนำมื้อนี้ น้องโมได้ยังในเสือโอ้ได้ลายแทบผู้เดียวนะ
แป๊บซี่ค่ะแป๊บซี่ค่ะ
นะวันนี้ก็พากันมากินข้าวก่อนจังน้อยจังสิได้เมื่อนะ กินยังหมกนะ กินเพอ <laughs>
กินเลย พอพอเก็บ
มุกนะกินมาละ บ่กินไว้หรือมุกนะ หมด
อย่าว่าเจ้ากินละ
หมดเพอถ้วยหนึ่งข้าวผัดกินน้ำแม่อีก
เจ้า เจ้ากินละ
ได้คิว กินยาน้ำล้างหมูเมื่อน้ำล้างหมูเด้อ
ยังบอกให้ยังรัดทงเมื่อ
สิเมื่อก่อนเลยได้
มันจะแขนเขาวันนี้แหละ
สดข่าวสดข่าวครับมันใหญ่โลด กินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็สิพากันเมื่อบ่เนี่ยไปไส
เมื่อแล้ว
โอ้เจนับแต่เงินแท้เจ
อ่าพันหนึ่ง
เอ้า เขามานั่งเลย
มกนางในบ่ปะ วันนี้ก็พานางมุกไปหล่อเบิงแคมคลองก่อน เพิ่นว่าอยากไปเบิงแคมคลอง <laughs> เขามานอนในแล้วบัดนี้ยาและตากแดดอยู่นอกอะเนาะ บ่เมาบ่นอนในนี่
บัดหอนแล้วก็อันเศร้าเมาโลด
คิวก็เคยเห็นบ่คิวแคมคลองนะ
อืมก็เห็นแต่แค่น้ำน้อง
<laughs> เคยเห็นแต่แคมน้ำนอง <laughs> เอ้าวันนี้สิพาไปเบิงแคมคลอง
มันจะได้เห็นน้ำเขาบ่
เออ มาหอดแคมมันน้องล่ะ <laughs> มาหอดแคมน้ำนองล่ะ
น้ำคลองน้ำโค้ง
อืม
น้ำเค็ง
แคมคลองบ่คิวแคมน้ำนองเลย
โอ้น้ำแห้ง
ทางนี้นะ
แห้งหมด
อืม น้ำแห้งได้สำเนียง
คือตอนกินเนาะ
ทางนี้ใช่ไหม
ฟังไทยทำไมก็ได้
อยากมาเบิ่งพญานาคนี่บ่
เล่นแล้วบ่เป็นยังไง ยายบ่คิวเป็นยังไง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แนบมาทางนี้
แนบทางใดห่างมันนั่นนี่
ห่างมันได้อันนี้
ไปวัวนี่
มันแอบลงน้ำคลองหมดแล้วผู้ ได้มาเบิ่งพญานาคก็พอใจแล้วเพิ่นว่า
คิวกินนะคะคิว
บ่กินบ่ เอาบัดนี้ก็สิพากันเมื่อนะ ทางนี้ก็หลานกับน้องสาวสิพากันเมื่อนำอยากพากันไปลินป่า
ได้บ่คิวความ
เออนี่นะ
เฮามานี่ก็ซื้อเบียร์ใหม่เมื่อปลูกพร้อมมื้อนี้ มีเบียร์มังทุเรียนนำต้นหนึ่งบ่
สอง
สองเนาะเบียร์ทุเรียน
เงา
เบียร์มักมี่เบียร์มักม่วงข้าวน้ำหอม เออ ไปเมื่อบัดนี้ แตงโมนางตากแดดบ่ฮ้อนบ่ <laughs> ส่วนน้ำมูกคือลิฟต์เขาในล่ะ <laughs> เพิ่นฮอดเพิ่นว่า
ไดโนเสาร์
อืมไดโนเสาร์เคยเห็นบ่คิว
เคยเห็นแต่ตัวฟองบ่เคยเห็นตัวจริง
<laughs> ก็เห็นแต่ตัวปลอม มีตัวปลอมตัวจริงผมบ่
ตัวปัดแล้วนี่
เรียนตัวจริงสิไปเบิ่งซะ
อ่ะมาในกะ พ่อเขาบาวาดกับนายพันกอง
สวัสดี
บ่พากันไปยังนี่นะ
มาลินมาลิน
<laughs> มาลินบ่เออไปเมื่อพร้อมกันเลย ฮะเอาหน้าออกทางผู้ดังล่ะ <laughs> คนกะกำลังมาได้ทุกคนเลย นะทางเมื่อบานก็ฝนตกได้ เป็นน้องตามทางเมื่อนี่ก็ โอ้เป็นน้องได้อยู่นี่ โอ้มาหอดบานแห้งๆฝน เออแต่น้ำเซ่บ่มีได้
เป็นชื่อเอสี่ ซี
อืม
เอามันยามน้ำไหลไปนู่นได้สะ
ไปบ่ได้อยู่นี่ ผมไปครัวอู่ผู้ยามมา แต่รถใหญ่ไปบ่ได้เอาบ่ได้
มันชนอยู่แล้ว
จนบ่ เอาตัวหน่อยนี่เนาะ <laughs> หอดบาทนะ เออฝนแห้งถอนแถวอันนี้ซื่อๆ ว่าแถวกลางหน้าพอบ่มีน้ำ แสดงว่าบ่แห้งปานใด
ตกมือแรงแท้